สวัสดีค่ะ ตอนนี้พบกับรายการแก้วพาทัวร์นะคะ ตอนนี้กับตอน พาทัวร์สงขลาเดี๋ยวเราจะพามาชมสระน้ำกัน นี่ใครครับ นี่ใคร อ่า ตักแก่ น่ากลัวมากเลยทุกคนเออเดี๋ยวนะสระน้ำเข้าไปทางนู้นดีกว่าเรามาผิดทางทุกคน ทางนี้ทางอ้อมทุกคนทางอ้อม เดี๋ยวเราจะไปรีวิวห้องพักกันก่อนนะทุกคน
ค่ะ
โรงแรมอ่าวไทย โอเค you know you know ก็ตอนนี้นะคะเป็นเช้าวันเสาร์แล้วนะคะ ก็หลังจากไปกินข้าวเช้ามานะคะ ทุกคนก็แบบอย่าลืมกดอะไรคะน้องจิต
กด subscribe
อย่า นะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะทุกคน